สวัสดีค่ะ แม่บ้านบ้านๆนะคะ วันนี้แม่บ้านบ้านๆพาเพื่อนๆมานี่ค่ะ ทะเล อันนี้เป็นทะเลระยองนะคะ แม่บ้านอยู่ระยองเนาะ แล้วแม่บ้านมาเห็นเนี่ยค่ะ พาลูกๆมาทะเลนะคะ แล้วแม่บ้านมาเห็นนี่ แม่บ้านคิดว่ามันเป็นเหมือนหินภูเขาไฟ เหมือนหินภูเขาไฟค่ะ นี่ มันอยู่ริมทะเลแบบนี้เลยอะ เยอะแบบนี้เลยนะคะ เยอะแบบนี้เลย แม่บ้านก็เลยว่าเดี๋ยวจะลอง เก็บไป เอ่อ เอาไปปลูก ไปปลูกต้นไม้ของเราดู ก็จะเอาไปลองปลูกกวักพระพรหม มัน มันแม่บ้านดูแล้วมันคล้ายๆหินภูเขาไฟอ่ะ มันน่าจะใช่หินภูเขาไฟ เพื่อนๆดูใช่ป่ะคะ เสียงอาจจะไม่ดีเท่าไหร่ พอดีแม่บ้านไม่ได้เอาไมค์มาด้วย ลองดูก่อน ว่ามันใช่หรือเปล่า อ่า นี่ลูกชาย
มันหิน มันหิน มันหิน
มันใช่หินภูเขาไฟหรือเปล่าเนาะ
ใช่ใช่ใช่แม่มันใช่ มันคือใช่เลย
<laughs> ครับ
แต่ว่าตอนนี้มันโดนน้ำมาของคลื่นทะเลมันโดนพัดมา
อ๋อเหรอ
เลยล้างกลายเป็นสีอื่น
<laughs>
ไม่ใช่สีน้ำ
มาเล่นน้ำทะเลนะคะ ลูกชายอยากเล่นน้ำทะเล เดี๋ยวแม่บ้านจะลองมันเยอะมากเลยค่ะ ดูดิ อยู่ริมชายหาดอะ เต็มไปหมดเลยค่ะ มัน มันเยอะมาก เดี๋ยวแม่บ้านว่าจะลองเก็บไปดูนะคะ นี่นะคะ มันไม่ได้ มันเป็นแบบคละไซส์อะเนาะ แม่บ้านก็ว่าจะปลูกไปแบบคละไซส์อะ เดี๋ยวจะลองดูนะคะ เดี๋ยวจะลองเก็บไปดูนะคะ เนาะ โอเคค่ะ นี่นะคะ เนาะ หินภูเขาไฟหลายๆคนก็ทราบดีนะคะ เราใช้เป็นเครื่องปลูกเนาะ มันจะช่วยให้ดินโปร่งนะคะ แล้วก็ไม่มีพวกเชื้อราอะไรอย่างนี้นะมั้ง บางคนเขาก็ใช้ในการชำต้นไม้นะคะ ชำแบบ ชำแบบทั้งแค่หินภูเขาไฟเลยเนาะ พวกบุษราคัมอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ชำนะคะ เนาะ โอเค ครับ นี่ค่ะ มันเยอะนะคะ เนี่ย เยอะมากเลยเนี่ย เนี่ย นี่ค่ะ สุดริมนู้นเลยนะคะ เยอะมากนะคะ เดี๋ยวแม่บ้านจะลองเก็บไปทำ เก็บไปชำต้นไม้ดูนะคะ โอเค <laughs> สำหรับคลิปนี้แม่บ้านขอลาไปก่อนเนาะ เดี๋ยวแม่บ้านขอเก็บก่อนนะคะ นี่นะคะ จะเก็บไปนิดๆหน่อยๆ เก็บไปพอได้ปลูก เดี๋ยวถ้ามันดีเราค่อยแบบว่า เออ จะปลูกอีกก็ค่อยมาเก็บ เพราะว่าแม่บ้านว่ามันเยอะอะค่ะ มันก็คงอยู่เต็ม เต็มชายหาดไปหมดเลย โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ